イクスバーナー。
<laughs> ได้แค่นี้เองเหรอ แบบนี้ก็ไม่สนุกแล้วล่ะ ดูตั้งใจดีนี่ แต่ว่า เฮ้อสึนาโยชิคุง ทำไมนายถึงอ่อนแอขนาดนี้ล่ะ ถ้าพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้ ต่อให้เป็นอังโกบาเลโนก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ ที่นายพูดก็ถูก คนที่ชนะนายได้ ไม่ใช่อังโกบาเลโนแต่จะเป็นลูกศิษย์ของฉันสึนะไงล่ะ เปลวไฟของฉันก็มาจากเปลวไฟของทุกคน ซูเปอร์ไซย่าพันสอง Operation X มีความมุ่งมั่นในการต่อสู้แบบนี้สิสึนาโยชิคุง นายต้องทำให้ฉันสนุกแน่ๆ <laughs> อย่า X Burner บากันนะเสียงเพลงนี่มันมันเป็นเพลงการ์ตูนในตำนานนี่เป็นการ์ตูนที่ผมชอบดูมากๆเลย เป็นการ์ตูนที่มีชื่อว่า ครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์น
カテキョヒットマンリボーン。
ก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะใครใดๆที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่องโปเต้นะฮะแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Hitman Reborn แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนนามิโมรินะฮะเป็นโรงเรียนที่เจ้าซึนะโยชิเนี่ยเรียนอยู่นั่นเองแม่มีผู้คุมกฎโรงเรียน <laughs> เดินตรวจตราโรงเรียนด้วยนะเออเขาทำมาดีมากๆเลยนะเกมนี้รายละเอียดในฉากเนี่ยทำมาค่อนข้างดีเลยนะฮะแล้วถ้าใครที่ดูผมเล่นเกม One Punch Man ใช่ไหมแล้วก็จะมีเสียง sound ของการ์ตูนรีบอร์นเนี่ยเข้าไปด้วยนั่นก็เป็นเพราะว่าผมเนี่ยชอบการ์ตูนนี้มากๆแล้วก็ตัวละครในการ์ตูนเนี่ยก็เท่มากๆด้วยโอ้โหนี่เราอวยยังกับแบบว่าเขามาสปอนเซอร์อะไรอย่างนั้นเลยนะฮะแต่ความจริงแล้ว <laughs> ไม่มีสปอนเซอร์เอาละและเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวเขาเรียกว่ายังไง Action ทู ดี หรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะใช่นะฮะและคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนี่ก็คือรุ่นที่สิบนั่นเองเป็นตัวเอกในเรื่องนี้นะฮะแล้วก็จะมีครูฝึกสอนที่ชื่อว่ารีบอร์ดนะนี่เป็นตัวเล็กๆแบบนี้ถ้าใครไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้นะสนุกมากๆเลยและซึ่งเจ้าเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีระบบมากมายเลยนะซึ่งผมเล่นไปแค่เวลแปดเท่านั้นเองดูดิผมยังไม่ปลดล็อก arena เลยด้วยซ้ำนะฮะอุปกรณ์อุปกรณ์ก็ยังใส่ไม่ได้ไปดูตัวละครกันดีกว่าซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยนะคุณผู้ชมคือเราจะต้องสุ่มนะไม่ใช่ว่ามาถึงเนี่ยมันจะได้เลยนะแต่ว่ามาถึงอ่ะมันใช่เจ้านี่มาเลยซาวดะซึนะโยชิหรือว่าพระเอกของเรานั่นเองนะฮะแต่ตัวอื่นเนี่ยถ้าอยากได้ก็ต้องสุ่มนะเนี่ยแบบยามาโมโตะทาเกชิเบลเฟโกซันซัสอะไรแบบนี้คือเราต้องไปสุ่มเอาในนี้นี่ในในสุ่มตรงนี้นะฮะแต่ว่าเกมนี้ตอนนี้เนี่ยยังไม่เปิดนะครับจะเป็นช่วง close beta นะยังไม่ open beta นะฮะเป็นการแบบทดลองเล่นเฉยๆนี่เดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มให้ดูดีกว่ามีต้องสี่สิบเอ็ดใบเลยนะเนี่ยและตัวที่ผมอยากได้เลย เจ้านี่เจ้านี่ฮิบาริเคียวยะเป็นตัวที่แบบว่าเดอะแบกอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะแล้วก็ตัวนี้ที่ผมยังไม่ได้เหมือนกันซาวดะซึนะโยชิภาคอนาคตซึ่งตัวแรกที่เขาให้เรามาใช่ไหมมันเป็นซาวดะซึนะโยชิก็จริงแต่ว่าเป็นซึนะจอมห่วยนะคุณผู้ชมเลยแบบไม่ค่อยโหดต้องตรงต้องล่างนี้ต้องล่างนี้ภาคอนาคตดูดิว่าจะได้หรือเปล่ากดสุ่มไปเลยดีกว่านี่ลักษณะการสุ่มกาชานะครับเป็นเครื่องอะไรนะเขาเรียกว่าเครื่องอะไรสักอย่างที่มันพาทุกคนไปยังโลกอนาคตนะฮะมาดูว่าจะได้ตัวอะไรได้ตัวโคลมานะฮะอยากได้ซาวดะร่างอนาคตมาเล่นหรือว่าฮิบาริเคียวยะก็ได้สักตัวหนึ่งกดข้ามไปเลยนี่คุณผู้ชมดูภาพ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 โอ้ได้อะไรก็ไม่รู้ไม่ดีแบบนี้ไม่ดีแน่ๆอีกสิบครั้งกดข้ามภาพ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 โอ้โห เกลือยันเซิร์ฟ beta เลยเหรอวะเนี่ยนี่ยังไม่เปิดเลยนะเนี่ยถ้าเปิดมันจะเกลือขนาดไหนวะเนี่ยกดต่อฮะคุณผู้ชมปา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 เฮ้ยโอ้โหได้ไม่ดีมา Attack Spell B สคอโลตัวนี้เท่ตัวนี้เท่เอาละครับคุณผู้ชมแล้วแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีพลังลบที่แตกต่างกันด้วยนะอย่างเซนาโยชิเนี่ยผมปั้นไปสี่สี่หกหกแล้วใช่ไหมพลังมันก็จะเยอะกว่าตัวอื่นนะมีระบบแบบเยอะมากเลยมีการ์ดส่งการ์ดเสริมใส่การ์ดเป็น combo กันได้ด้วยแล้วก็มีอาวุธกล่องด้วยเหมือนในการ์ตูนเป๊ะๆเลยคือในการ์ตูนเนี่ยมันจะมีอาวุธกล่องนะที่ทำให้ได้เปรียบในการต่อสู้แล้วแบบลองไปดู gameplay กันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนี่ก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องธรรมดาเลยนะซึ่งผมก็เล่นไปถึงเนื้อเรื่องบทที่สามแล้วเอาล่ะเดี๋ยวจะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงภาพเนี่ยก็ค่อนข้างสวยนะคุณผู้ชมมาถึงก็ใส่กันเลยดีกว่าอือหือก็เรียกว่า skill มาแบบไม่ยั้งเดือดทะลุจุดศูนย์เดี๋ยวดูพระเอกมีท่าเดือดทะลุจุดศูนย์ด้วยเดี๋ยวดูรอลุกขึ้นมาก่อนเดือดทะลุจุดศูนย์แช่แข็งอือโคตรแรงแล้วก็ต่อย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 โอ้ยมันมาเรื่อยๆเลยอืออือเขาเรียกว่าเป็นการ combo กันได้กับ skill นี้ แล้วก็เดือดทะลุจุดศูนย์ฮึดเจอแช่ทุกตัวแล้วก็ซัดซัดซัดเหลือตัวเดียวมี skill dash ไปแล้วก็ซัดเข้าที่หลังโอ้โหพระเอกนี่ต่อยโคตรแรงเลยนะคุณผู้ชมซึ่งมันก็ต้องดู เอ็ม พี เลยด้วยนะเห็นไอ้หลอดสีสีฟ้าๆเราปะคือถ้าหลอดสีฟ้าเราหมดเนี่ยเราจะไม่สามารถ skill ได้นะคุณผู้ชมก็คือจะต้องต่อยธรรมดาแบบนี้ไปเรื่อยๆพอเราเริ่มมี skill ปุ๊บเราก็ใช้ ulti ไปเลยการอัญเชิญของรุ่นที่สิบโอ้ชื่อท่าไม้ตายแล้วก็เรียกโกคุเดระมาแล้วก็ยิง ulti เข้าไปโอ้โหโคตรจะแรงท่านี้ถือเตะให้มันกระเด็นไปรวมกันแล้วก็ใช้ท่า combo แบบต่อเนื่องคือจึ๊บดูทะลุศูนย์ดัดแปลงไม่ใช่ดัดแปลงดัดแปลงมันอีกท่าหนึ่งท่านี้มันทะลุศูนย์เฉยๆอือโอ้โหดูต่อยดูเกรดเราขึ้นรัวๆเลยคือแบบต่อยแบบมันมากเกมนี้ <laughs> ฉันคือรุ่นที่สิบเจอเลยล่ะมาดูด่านต่อไปด่านต่อไปก็ดีกว่านี่เดี๋ยวผมจะเรียกจาบโบโตะทาเกชิมาดีกว่าไม่เอาพระเอกแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอ combo พระเอกก่อนปั๊บปั๊บเตะไปก่อนแล้วก็เดือดทุจุศูนย์แช่ไปหนึ่งรอบแล้วเราก็สลับตัวได้นะคุณผู้ชมเห็นบนซ้ายไหมบนซ้ายปุ๊บกดปุ๊บสลับมาปุ๊บพิรุณเดือนห้าแล้วตามด้วยพิรุณสาดซัดปั๊บปั๊บแล้วแทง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 โอ้โหโคตรจะอลังการงานสร้าง skill พิรุณเดือนห้าปั๊บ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 ตามด้วยจะงอยปากนางแอน เขาเรียกว่านอดเทงเต้งโอ้โหมาโคตรเยอะเอานี่ไปกินพิรุณสาดซัดอย่าและ ulti นกนางแอ่นประจันบานวิ่งทะลุไปเลยโอ้โหยามาโมโตะเดี๋ยวบอกเลยเล่นโคตรมันเดี๋ยว dash ออกมาก่อนแล้วก็ตามด้วยพิรุณเดือนห้าลอยขึ้นไปซะ อืออือ skill dash หลบไปปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ตามด้วยพิรุณสาดซัดโอ้โหค่อนข้างที่จะแหลกแหลกพอสมควรเลยอือหื อตัวอื่นมันเล่นไม่ lag นะเว้ยแต่ตัวนี้คือ skill มันอลังการเกิน <laughs> ทำให้คอมผม lag เลยนะฮะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัวเป็นตัวนี้บ้างพ่อหนุ่มเลือดร้อนนี่มาเลย Maximum Combination โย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 ่ต่อยไม่แหลกเลยวะเราต้องใช้หมัดสอยพระอาทิตย์คือชัวโอ้ท่าไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่และตามด้วยหมัดระเบิดโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมัดระเบิดสุดขั้ว โอ้ไม่แรงเลย Maximum Combination ไม่แรงตัวนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แต่ว่าต่อยต่อยลอยหมดทุกตัวต่อยมารัวๆต่อยแบบยังกระบัวขาวยังกระบัวขาวบัญชาเมฆมาเอง skill ulti เรามานะฮะตอนนี้มาเลยใครมาบอกเลยว่าโดนหมัดสาดแสงเบิกอรุณของผมแน่เฮ้ยยามาโมโตะอย่างนั้นเออมาเลยเอาหมัด combination ไปกินก่อนละกันเคยได้ยินหรือเปล่าเปิดก่อนได้เปรียบหมัดคอมอุ้ยเอามันหายไปไหนมัน dash ออกไปอือกระโดดกลับมาอุ้ยเราไม่มีเราไม่มีไอ้ mana จะใช้แล้วคุณผู้ชมเรา dash กลับไปก่อนหนึ่งทีและตามด้วย ulti เลยละกันหมัดสาดแสงเบิกอรุณเยอะโอ้โหก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮึบ skill dash กลับมาโอ้โหโดนมันฟันโอ้โหแรงมากอืออืออือหมัด combination combo ต่อเนื่องโอ้ mana ไม่มี mana หมดเกลี้ยงจงตาย ไป ซะ หมัดระเบิดสุดขั้วเอาเจ้าตัวนี้มันเล่นดีกว่าชายที่ชื่อว่าซันซัสที่มีตัว X ถึงสองตัวตัว X หมายถึงเลขสิบยังไงล่ะโอ้ยอย่างที่กระสุนสาดโอ้มันยิงไม่ค่อยไกลเท่าไหร่แฮะท่านี้ต้องไปใกล้ๆมันซะหน่อยเป็นปืนแต่ว่าต้องเข้าไปยิงใกล้ๆอย่างนั้นเนอะเปลวไฟแห่งความพิโรธดูซะโจโจโจอื้อหืออย่างที่แล้วก็ต่อด้วยระเบิดความแค้นจ้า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  ต้องแบบนี้แต่ damage ไม่มีเลยกระสุนสาดปับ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 โอ้โหยิงมั่วแบบ combo hit ยับยับเปลวไฟความพิโรธแล้วตามด้วยนัดสุดท้ายลุกขึ้นมาพวกกระจอกเยอะเยอะเยอะ ไม่มีใครตาย <laughs> ไม่ไหวแล้วต้องเล่นพระเอกเท่านั้นอือเดือดทะลุจุดศูนย์แช่แข็งย่าและตามด้วยท่า X Globe อืมจะมาโมโตะมาต่อพิรุณเดือนห้าและตามด้วย ulti นกนางแอ่นอุ้ยอุ้ยโดนโดนตันนกนางแอ่นประจันบานวิ่งเข้าไปใส่เต็มเต็มโคตรแรงเอานี่ไปกินซะจะงอยปางนางแอ่นและตามด้วยพิรุณสาดซัดและก็ตามด้วยพิรุณเดือนห้าโอ้โหชิท่า combo มารัวๆเออเรียบร้อยเป็นการ combo กันแบบขั้นสุดยอดมากๆจริงๆระบบมันมีอีกหลายอย่างนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมอาจจะยังไม่ปลดบ้างแล้วก็ยังมาเล่นในคลิปนี้ให้ดูได้ไม่หมดนะครับเพราะว่าเวลาไม่พอเราจะรอแบบตอนมันเปิด Open Beta ทีเดียวแล้วก็มาเล่นแบบจัดยาวๆไปเลยนะฮะเอาละและถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกับช่องผมด้วยเราจะได้มาเล่นเกมนี้กันบ่อยๆนะเป็นเกมที่โคตรมันเลยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีส่วนนี้ผมรุ่นที่สิบคงต้องลาทุกคนไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆครับไปละจุ๊บๆ